สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านที่ท่านรับฟังอยู่นี้ คือรายการแสงเทียนเสียงธรรม ออกอากาศอยู่ทางสถานีวิทยุรดคลื่นเจ็ดสี่เจ็ดภาค เอ เอ็ม เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที วันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะ และทางสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า วัดดวงแข เริ่มออกอากาศตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบนาฬิกาทุกวัน ดำเนินรายการโดยเพ็ญศรีอินทรทัศน์ วันนี้ขอนำเสนอท่านด้วยธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องความหลงในสงสาร จากนักเขียนกุลสตรีนามปากกา สุทัสสาอ่อนค้อม ท่านที่สนใจต้องการนำซีดีชุดนี้ไปฟังทบทวน โปรดติดต่อได้ที่ ศูนย์หนังสือธรรมสภา ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม ห้า หรือที่คุณน้ำทิพย์ภูธนชัย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด แปด สอง เก้า แปด ศูนย์ แปด หก ห้า สาม สี่ แปด สอง เจ็ด สาม และที่ดิฉันเพ็ญศรีอินทรทัศน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง หก แปด ได้ทุกวันค่ะ โอกาสนี้ขอเชิญติดตามรับฟังความหลงในสงสารค่ะ คำนำ ธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องความหลงในสงสาร เป็นธรรมนิยายอิงประวัติชีวิตของพระเดชพระคุณ พระธรรมสิงหบุราจารย์ จารันทิตธรรมโม ซึ่งในเรื่องคือพระครูเจริญทิตธรรมโม เหตุการณ์ในเรื่องความหลงในสงสาร เป็นช่วงที่พระเดชพระคุณสมัยที่ยังเป็นพระครูภาวนาวิสุทธิ์ ได้พบกับหลวงพ่อในป่า และพระภิกษุสมเด็จพระเจ้าตากสิน ซึ่งพระคุณท่านได้เล่าให้ข้าพเจ้าและนักศึกษาที่ข้าพเจ้าพาไปเข้ากรรมฐาน ที่วัดอัมพวันฟังเมื่อยี่สิบปีก่อน เมื่อพระคุณท่านเล่าจบ ได้กำชับข้าพเจ้าว่าอย่านำไปเล่าให้ใครฟัง ข้าพเจ้าก็รับปาก หากก็คิดในใจว่าไม่เล่าเจ้าค่ะ แต่จะนำไปเขียน จนรอเวลาที่จะเขียน ซึ่งมาได้โอกาสเมื่อเรื่องวัฏจักรชีวิตจบลง ความจริงเรื่องสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผนวดเป็นพระภิกษุ เป็นที่ทราบในหมู่พระอริยเจ้าหลายองค์ เท่าที่ข้าพเจ้าทราบมีหลวงพ่อชา หลวงพ่อพุธ หลวงพ่อโง่น และหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่งข้าพเจ้าเคยไปกราบนมัสการมาแล้วทุกองค์ ขณะเขียนเรื่องความหลงในสงสาร พระอริยเจ้าทั้งสี่องค์ท่านละสังขารแล้ว น่าแปลกที่ว่าก่อนจะเขียน ได้มีกัลยาณมิตรที่เป็นลูกศิษย์บ้าง ท่านผู้อ่านบ้าง มิตรสหายบ้าง มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยเฉพาะอาจารย์อุทุมพร มุลพรหม ได้ถ่ายเอกสารหนังสือของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุงมาให้ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการเขียนมาก บทสนทนาระหว่างสมเด็จพระเจ้าตากสิน กับสมเด็จพระเจ้าพญามหากษัตริย์ศึก ข้าพเจ้าก็คัดลอกมาจากหนังสือเล่มนี้ ลูกชายของข้าพเจ้าพูดขึ้นในวันหนึ่งว่า แม่ไม่กลัวนักประวัติศาสตร์ลุกขึ้นมาขึ้นประท้วงหรือที่ไปเปลี่ยนประวัติศาสตร์เขา ข้าพเจ้าบอกลูกข้าพเจ้าว่าเขียนจากประสบการณ์ของครูบาอาจารย์ ซึ่งข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าเป็นอย่างนั้นจริง แล้วก็เขียนในรูปของนิยาย คงไม่มีใครมาประท้วง หรือหากมีก็คงต้องบอกว่า อย่ามาเอานิยายอะไรกับข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าเพิ่งเข้าใจว่าเหตุใดพระเดชพระคุณหลวงพ่อจึงให้เขียนเป็นนิยาย แทนที่จะเขียนเป็นหนังสือหรือว่าตำรา เมื่อความหลงในสงสารตีพิมพ์ในกุลสตรีไปได้ประมาณ สี่สิบหก บท มีท่านผู้อ่านโทรศัพท์มาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บอกว่าให้ช่วยมารับเงินบริจาคจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อนำไปพิมพ์รวมเล่มและถวายตามวัดต่างๆ ข้าพเจ้าปฏิเสธไปว่าไม่มีเวลางานยุ่งมาก ขอให้เก็บเงินไว้ก่อน อีกตั้งสองปีจึงจะพิมพ์รวมเล่มได้ สาเหตุที่สุภาพสตรีท่านนั้นประสงค์จะให้ข้าพเจ้าพิมพ์ถวายวัดคือ ดิฉันรักสมเด็จพระเจ้าตากสิน รักหลวงพ่อในป่า รักหลวงพ่อจรัญ อ่านแล้วถึงกับน้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้ง ข้าพเจ้าสารภาพว่ามีความรู้สึกอย่างเดียวกันถึงขนาดเขียนไป ร้องไห้ไป ด้วยความรู้สึกรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์อย่างสูงสุด ข้าพเจ้าประทับใจที่พระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ ได้ให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนา ทำให้เกิดความภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย และเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา สรุปว่า ข้าพเจ้าต้องนัดพบผู้อ่านท่านนั้น และได้ไปรับเงินหนึ่งแสนบาทจากท่านมาใส่บัญชีไว้ ขออนุโมทนาบุญกับคุณอรัญญาองค์วิเศษ ที่มีกุศลจิตจะช่วยเผยแผ่พระศาสนา และเมื่อรวมเล่มข้าพเจ้าก็ร่วมบริจาคสมทบอีก ห้าหมื่น บาท เพื่อถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อมอบเป็นธรรมบรรณาการแด่ศิษยานุศิษย์ ที่มาเข้าโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อถวายกุศลแด่พระเดชพระคุณพระธรรมสิงหบุราจารย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้จาริกไปนมัสการสังเวชนียสถานณประเทศอินเดียในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และกลับมาเล่าว่าโยมคนหนึ่งได้ดวงตาเห็นธรรมขณะสวดพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ที่ธรรมเมฆสถูปเจดีย์ แต่ท่านไม่ได้บอกชื่อโยมท่านนั้นข้าพเจ้าจึงสรุปเอาเองว่าต้องเป็นโยมเสงใจบุญ ซึ่งภรรยาของท่านคือโยมผ่องศรีใจบุญ แต่ในเรื่องข้าพเจ้าเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ เป็นโยมผ่องใสใจบุญ ชื่อพระภิกษุหนุ่มสามรูปเป็นชื่อสมมุติและไม่มีตัวตน ส่วนหลวงพ่อวัดดอนเมืองข้าพเจ้าไม่รู้จักท่านมาก่อนเพิ่งมารู้จักตอนนิยายเรื่องนี้ใกล้จะจบ พระเจริญซึ่งเป็นมัคคุเทศก์ ปัจจุบันคือพระอาจารย์ดอกเตอร์จรัญ ฐิตธัมโม ซึ่งชื่อและฉายาเหมือนกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ส่วนแม่ชีปวน นายไกรูและนายทุกโขมีตัวตนจริง ส่วนสองพ่อลูกเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว นายไกรูตายเพราะโรคชรา นายทุกโขตายเพราะโรคสุรา ข้าพเจ้าต้องการให้เรื่องดำเนินไปด้วยดีจึงจัดฉากให้ท่านพระครูสนทนากับพระมหาฉลองด้วยเรื่องของสองพ่อลูก ส่วนเรื่องภัควันข้าพเจ้าไม่ต้องการให้กระทบกระเทือนจิตใจของผู้ที่นับถือ แต่ในเมื่อเป็นประสบการณ์จริงของพระเดชพระคุณหลวงพ่อและท่านก็ให้ทุนการศึกษาพระอินเดียรูปนั้นจริง พระอินเดียก็เล่นกลให้ดูจริง ข้าพเจ้าเคยไปพักที่วัดสมัยที่เรียนอยู่อินเดีย ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แต่จำชื่อวัดไม่ได้เสียแล้ว จึงต้องเขียนโดยเปลี่ยนชื่อเมืองที่ภควันอยู่ให้ผิดไปจากความจริง บรรดาผู้นับถือภควันซึ่งในจำนวนนี้มีเพื่อนของข้าพเจ้าหลายคน จะได้ไม่อาฆาตโกรธเคืองข้าพเจ้า สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดในงานเขียนชิ้นนี้คือได้ทำให้ประวัติศาสตร์กรุงธนบุรี ที่ดูลึกลับมากกว่าสองร้อยปีโปร่งใสขึ้น คนไทยจะได้รู้ความจริงว่าพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี กับกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ชาวไทยทุกคนจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ที่บูรพมหากษัตริย์และบรรพบุรุษของเรา เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตปกปักรักษาไว้ให้ ขอคนไทยจงอยู่อย่างรู้คุณแผ่นดินด้วยเทอญ สุทัสสา อ่อนค้อม สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า